ขุดหลุมปลูกหญ้าจ้ะวันนี้ พี่น้อง ขุดหลุมปลูกหญ้าไว้ให้งัวพี่น้อง สวัสดีทุกคนเด้อ เบี้ยหญ้าพี่น้องไปถอนมา รัดแล้วพี่ หญ้ารัดแล้วพี่น้องมันปลูกก่อนนะ นี่กำลังจะขุดปลูกใหม่พี่น้อง ยังไม่ได้ไถเลยจ้ะนี่ ยังไม่ได้ไถเลยหญ้าเขียวตื้อเลยพี่น้องเลย นี่นะ ต้นมันก็ยังไม่ได้ปลูก พริกก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวงานฉันจนแท้ ทำคนเดียวได้พี่น้องเลย ใครว่างก็มาช่วยฉันเด้อ ปลาก็ไม่ได้ทางพี่น้องข้างๆ ดูดิ นี่เกลือสะอึกขึ้นเต็มเลยพี่น้อง เกลือสะอึก นี่เป็นแบบนี้พี่น้อง นี่นะ นี่นะบ้านฉันเรียกเกลือสะอึกเดี๋ยวพี่น้อง แต่บ้านแกเขาเรียกอะไรเกลือสะอึกก็กระเจ้าเนี่ยพี่น้องเนี่ย ยังก็จะเอาเบี้ยยาไปวางกันพี่น้อง วางเบี้ยยาเราค่อยปลูก ขุดหลุมไว้แล้วพี่น้อง วางไปเลย ปลูกหญ้าให้งัว เลี้ยงเขาแล้วก็ต้อง นั่นเด้พี่น้องเอ้ยปล่อยอดก็ไม่ได้สงสารมันพี่น้อง แล้วก็ปลูกที่นี่ เจียดินถมก็ปลูกหญ้าแนวนี้รัดง่ายจังเนาะพี่น้องเอ้ย หญ้าลูซี่ลูซี่ หญ้าแนวนี้มันรัดง่ายจังเนาะพี่น้องนี่นะปลูกยังไงก็ขึ้นดอกดินไม่เปียกนี่ได้ จ้าฉันขอปลูกหญ้าต่อเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ฉันนั่งเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ฉันนั่งเด้อจ้ะ